กิ้งกือมันเยอะแยะแท้ จะไปไหนกันฮะ มาเดินสวนสนามกันในบ้านเขาเนี่ย เยอะแยะไปหมด ไปไหนกัน หืม อี เยอะแยะไปหมด เออ ฤดูฝนก็เยอะ กิ้งกือ คอยดูซิว่าจะไปไหนกัน จุดหมายเดียวกันไหม นัดกันไปไหน เดินออกมาจากหน้าบ้านเขาเมื่อกี้ เอ๊ะ เอ๊ะ หาอะไรกินบ่ ตัวก็ยาว นั่นแหละ แหม นัดกันแน่ๆ หายไปแล้ว แอบดูก่อน แอบดูใกล้ๆ สิ เข้าไปในป่าแล้วทำอะไรมั่ง ไหน